วันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องหลาย มาจากยามเว็นน่ะ หมดมื้อล่ะ ปกติ วันหยุดพี่น้องสิหลาย มันมาทำบุญ วันหยุด เมื่อวานนี่ก็หลายเติบอยู่ แต่ว่าสภาพอากาศ บ่ร้อนหรอกแต่ว่า เขาข่าวว่าพายุเข้าน้ำสิท่วม <laughs> มันข่าวจั่งใด มันมันก็ครึ้มมารินมาแล้ว มันบ่ตก โอ้แล้ง น้ำบ่ทันได้เต็มไร่นาผู้ใดอยู่เดะ มีแต่ไร่คุ้มเท่านั้น ไร่โนนนี่พอได้เจียไว้พอข้าวบ่ตายนะ ปีนี้ ฝนแล้ง เขาว่าปีหน้าแฮ่งสิแล้งกว่านี้ ข่าว อยู่ในช่วง ลมมันเปลี่ยนทิศทาง ขนาดฤดูฝนมันก็ยังส่ำนี้อยู่ ฤดูแล้งมันหลายเดือนเนาะอีสานเรานี่มันสิคักเติบอยู่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าฝนแล้ง ฝนแล้งมีทุกสมัย สมัยพระพุทธเจ้าก็มี คือกัน ว่าสมัยพระพุทธเจ้าในรุ่น รุ่นแล้งติดกันเจ็ดปี ก็มี เพิ่นเอิ้นว่าทุพภิกขภัยว่าซั่น ภัยคือความแห้งแล้ง ฝนบ่ตก นี่แหละ ความเดือดร้อนก็เกิดขึ้น คันฝนฟ้ามันแล้ง ก็เกิดความเดือดร้อนที่บ้านที่เมืองก็ลำบาก ถ้าเกิดฝนตกคักน้ำท่วมก็เกิดความเดือดร้อน ที่บ้านที่เมืองก็ลำบาก ความลำบากมัน มันเป็นอยู่จั่งซี้ล่ะ มาข้างใดข้างหนึ่ง เออมันสุดโต่ง โต่งข้างซ้าย ฝนแล้งโต่งข้างขวาเป็นน้ำท่วม <laughs> มันบ่พอดี มันหายากอยู่ความพอดี เนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นได้สอน ปีนี้ฝนแล้งพระเจ้าข้าว่าซั่นพระไปบอกให้พระฟังพระพุทธเจ้าฟัง พระพุทธเจ้าฝนแล้งก็ให้ฟ้าวทำความเพียร อย่าประมาท คันเฮายังบ่ทันมีคุณวิเศษให้ฟ้าวขวนขวาย ฝึกฝนอบรมเจ้าของให้หลาย ทำความเพียรให้หลาย ถ้ามันแล้งมาคักกว่านี้เท่าใช้บ้านที่เมืองเขาอึดเขาอยาก บ่มีแนวให้กินที่อยู่ได้ที่ในสภาพของพระ ไทบ้านเขาอึดพระก็ต้องอึดนำ บ่มีคนใส่บาตรเอิ้นทุพภิกขภัย เกิดฝนแล้ง เกิดน้ำท่วมก็คือกันปีใดฝนดีก็ พระพุทธเจ้าก็ว่าคันฝนดีจั่งสิหาน้ำท่วม ไทบ้านไทเมืองเขาอพยพหนีหมดพระเฮาสิอยู่จั่งใด อย่าประมาท คันเฮายังบ่มีคุณงามความดีคุณวิเศษแล้วอย่าฟ้าวประมาทอย่าเพิดอย่าเพิน รีบขวนขวายเฮ็ดให้มันเกิดมันมีเฮาจั่งสิเป็นอยู่ได้ว่าซั่น ว่าซั่นอยู่บ่ได้ความลำบากเกิดขึ้นมา ล้มละลาย พ่ายแพ้ไปสึกหนีไปหมด เนี่ย เป็นความลำบากเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าสอนบ่ให้ประมาทจักยาม ประมาทบ่ได้ ฝนดีก็บ่ให้ประมาทฝนแล้งก็บ่ให้ประมาท ไทบ้านเขาเดือดร้อน พระเขาก็บ่ใส่บาตร เขาบ่ใส่บาตรให้พระพระก็บ่มีขบมีฉัน อยู่บ่ได้อีหลี ถ้าขนาดปีใดล่ะ พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาอยู่เมืองเวรัญชานะ พญามารโดนบันดาลใจ ให้ผู้เจ้านิมนต์ลืมลืมข้าวว่าซั่นว่าได้นิมนต์พระพุทธเจ้าจำพรรษาบ่ได้ใส่บาตรให้จักเที่ยว่าซั่นเทิงเกิดทุพภิกขภัยนำเกิดฝนแล้งไทบ้านไทเมืองเขาก็อึดอยาก ไปบิณฑบาตอ้อมเมือง บิณฑบาตอ้อมเมืองเวรัญชาน่ะก็บ่ได้ ได้ไปบิณฑบาตอยู่นำนำพ่อค้าซุมเขาไอ้ มาค้าขายต่างเมืองมันฮอดหน้าฝนแล้วเขาก็หยุดเขาบ่ไปไส เขาเอามาลากรถมาน่ะ เขา มีข้าวเหนียวเฮานี่ล่ะ ข้าวเหนียว เขาตากแห้งไว้ถ้าให้ม้ากิน เขาตากแห้งไว้ถ้าให้ม้ากินพระไปบิณฑบาตในเมืองบ่ได้ก็ไปบิณฑบาตนคอกม้าก็ได้ข้าวแห้งเขา เสียงพระตำข้าวแห้งเอาข้าวแห้งตำใส่โคกดังก๊กเก๊กก๊กเก๊กอยู่ว่าซั่น ยามมันอึดมันอยากพระพุทธเจ้าอนุญาต นั่นให้เฮ็ดประกอบจังซั่น ยามมันอึดมันอยาก สมัยพระพุทธเจ้าก็อึดอยากก็มีเพิ่นสอนความบ่ประมาท สอนเรื่องความบ่ประมาท เรื่องราวต่างๆในสมัยพุทธกาลกับสมัยนี้คือกันนั่นแหละ แต่ฝนแล้งฮอดเจ็ดปีติดกัน เศรษฐีผู้ลางคนนี่ คือถ้าฝนสิแล้ง หามันเกิดความทุกข์ยากลำบากมาเพิ่นเฮ็ดเล้าไว้ใส่ข้าวไว้เต็มเป็นเป็นร้อยว่าซั่นว่าเพิ่นบริวารหลาย ร้อยร้อยเล้าไหมร้อยยุงร้อยช้างนั่นนะเฮ็ดไว้ บัดนี้นำฝาเล้านี่ก็เอา ขี้งัวขี้ควายมา ยองใส่กัน กับไอ้ เม็ดข้าวเปลือกนะเอาเม็ดข้าวเปลือก ผสมกันกับขี้งัวขี้ควายเสร็จแล้วเอาไปฉาบใส่ฝาไว้ กะว่ายามมื้อปีใดฝนแล้งสิเอาข้าวซุมนั้นมาตำเอากระเทาะฝาเราน่ะเอามาตำตำมันสิยังเม็ดข้าวเปลือกอยู่ในหั่น สิได้กินซุมนั้นก็ได้กินอีหลีว่าซั่นน่ะเออฮอดยามมามันแล้งฮอดเจ็ดปี เพราะว่าข้าทาสบริวารเป็นร้อย ข้าวเล้านึงมันกินข้าวเดียวนึงว่าซั่น <laughs> กินข้าวเดียวหมดเนี่ยมันแล้งโดนปานนั้นก็เก็บไปหลายปานใดก็บ่บ่พอเนี่ย ก็ได้ม้างฝาเลาะเล้ามาตำตำทุบทุบทุบเอาเอาเม็ดข้าวเปลือกเอามาหุงมานึ่ง เนี่ย เป็นซั่นล่ะ ความแห้งแล้ง บ้านเฮามันสมัยใหม่ใครเจาะบาดาลเป็นสมัยตะกี้เจาะบ่เป็น <laughs> บ่มีน้ำบาดาล บ้านเฮายังมีน้ำบาดาลในสมัยนี้ นี่ล่ะความแห้งแล้ง มันมีทุกสมัย ความเดือดร้อนนั้นภัยธรรมชาติบางเทื่อก็ท่วมบางเทื่อก็แล้ง หาพอดีได้ยาก เพิ่นเลยบ่ให้ประมาทบ่ให้เพิดให้เพลิน ให้รีบขวนขวายประกอบกระทำบำเพ็ญความเพียรเอา มันได้คุณวิเศษอย่างที่แรกก็ได้ฌานสมาธิสมาบัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรได้ ขวนขวายเอา เฮาคือกันแล้วปีนี้แล้ง ปีนี้แล้ง ตกลงมากมาแล้งก็ยังตกอยู่ได้ลิ้นลงมาแน่อยู่เพราะเขาว่าตายอยู่ ผู้ใดอยู่ใกล้ห้วยใกล้หนองก็ใครได้สูบน้ำใส่ไร่ใส่นา ผู้ใดอยู่ไกลก็ปล่อยให้มันแห้งตายไปให้ยิ่งดินบ้านเฮา ดินเข้ม ดินขี้เอียดซะละ มองได้แห้งปุ๊บก็ตายเลยเขาน่ะขึ้นซ่าเกลือแล้วก็ตาย บ้านเฮามันอยู่ เหนือภูเขาเกลือ ภูเขาเกลือมันอยู่ทางล่าง น้ำซึมลงไปฮอดมันก็ขึ้นเป็นซ่าเกลือขึ้นมา คันเฮ็ดเป็นน้ำขังเฮ็ดเป็นอ่างแถวนี้แถวนี้กลายเป็นน้ำเค็มทะเลเลยดิโดนไป โดนปีไปมันสิกลายเป็นน้ำเค็มขึ้นมาเลย เพราะว่าเกลืออยู่ทางล่างมันลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมานำน้ำซึมขึ้นมานำน้ำ สาเหตุที่กลายเป็นน้ำเค็ม น้ำกลายเป็นน้ำเค็ม น้ำฝนไหลลงไปทะเลเค็ม เพราะว่าทางล่างเป็นเกลือหมด ของเฮาบริเวณเฮาก็เป็นเกลือคือกัน อีสานเฮาแถวนี้เป็นเกลือเฮาสิสังเกตได้ไปนำนา นำหัวนาน่ะบางไดเป็น น้ำพ่นเราข้างๆน้ำมันไหลลงซึมออกมาแล้วมันแห้งมันสิกลายเป็นซาขาวๆนั่นแหละ มันสิกลายเป็นซาขาวๆซาเกลือ เอียด แล้วเขาเอิ้นดินเอียดดินเข้มคือมันลอยจากข้างล่างขึ้นมานั่นมันมันละลายน้ำน้ำขึ้นมา พอมันละลายขึ้นมาเพราะพอน้ำแห้งก็เป็นดินขาวเป็นเกลือ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าด่าง กินด่างกินด่างอันนี้แหละ นี่แหละบ้านเฮามันเป็นจังซั่น ความแห้งแล้ง เป็นคักอยู่ เนาะอย่าประมาทอย่าเพิดอย่าเพิ่นนั่นล่ะหมดปีหมดเดือนไปนำ คนเดือดร้อนเฮาก็สิเดือดร้อนนำคือกัน อ่ะรับพรฮะนี่ ยะถาวาริวะหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมัทธิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะธามณิโชติลาโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสาหนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ชัยสิทธิธนังลาภัง
โสทิภาคยังสุขังพลังสีลิอายุจวันโนจาโภคังบุติจยัสสวา สัตตวสหจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต